นี่คือพระปิดตาสายรุ้งของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระปิดตาจัมโบ้หรือที่เรียกกันว่าพระปิดตาสายรุ้งของหลวงพ่อแพ เขมังกโรแห่งวัดพิกุลทอง ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ ซึ่งพระปิดตาสายรุ้งนี้ ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ตั้งแต่ปี 2536 จนถึงปี 2542 การจัดสร้างอยู่หลายวาระเพื่อเป็นงานฉลองอายุของท่านต่างๆ เช่น อายุ 87 ปี อายุ 90 ปี หรืออายุ 95 ปี เป็นต้น พระปิดตาสายรุ้งของหลวงพ่อแพ เขมังกโร แห่งวัดพิกุลทองนี้มักจะฝังตะกรุดไว้ใต้ฐานพระ อย่างเช่น นาค เงิน ทอง หรือแม้แต่ตะกรุดเงินก็มี เป็นพระเนื้อผงที่มีขนาด 1.5 นิ้ว และด้านหลังของพระปิดตาก็จะเป็นยันต์ประจำตัวของท่าน นี่คือยันต์ประจำตัวที่ท่านสร้างพระ เรามักจะเจอยันต์นี้ในวัตถุมงคลของท่านแทบทุกรุ่น หลวงพ่อแพหรือพระเทพสิงหบุราจารย์ หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสิงห์บุรี และท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของภาคกลาง ท่านมีปฏิปทาและจริยวัตรที่สวยงามและน่าเลื่อมใส เปี่ยมไปด้วยเมตตา และวัตถุมงคลของท่านสร้างขึ้นมามีหลายรุ่นด้วยกัน ที่มีประสบการณ์ให้กับผู้ที่ใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด โชคลาภ เมตตา มหานิยม จนเป็นที่เลื่องลือของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวจีน ตลอดจนประเทศไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลก็มีนะครับ คือพระปิดตาสายรุ้ง รุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2538 หรือรุ่นสมเด็จประทานพรบารมี ปี 2538 ของพระราชสิงหคณาจารย์ หลวงพ่อแพรุ่นพิเศษ รุ่นนี้จะมีการฝังตะกรุดอยู่ 3 ดอก คือตะกรุดนาค เงิน และทอง นี่คือตะกรุดที่ฝังใต้ฐานพระสองดอก คือนาคกับเงิน ส่วนตะกรุดทองคำนั้นจะฝังอยู่ด้านบนขององค์พระปิดตาของท่าน ซึ่งพระปิดตารุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆ ก็จะมีเอกลักษณ์ชัดเจนและมีความสวยงามทุกรุ่นนะครับ มีความต่างกันก็แค่ด้านหลังจะมีเลขยันต์ และก็มีตัวหนังสือเขียนระบุรุ่นของท่านเอาไว้ นี่คือพระปิดตาสายรุ้งของหลวงพ่อแพ เขมังกโร แห่งวัดพิกุลทอง ว่าเป็นของดีแห่งจังหวัดสิงห์บุรี พระปิดตาสายรุ้งจัมโบ้ ของหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง มีลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายกับรุ่นอื่นๆ ถ้าเผินๆจะเหมือนกันอย่างยิ่ง ฝังตะกรุดสามดอก นาคเงินทอง พระปิดตารุ่นพิเศษ จัดสร้างตั้งแต่ท่านอายุได้ 87 ปี และฉลองอายุ 90 ปีของท่านนั้น เราจะดูความแตกต่างของพระปิดตาสายรุ้งของท่านได้อย่างไร ดูด้านหลังกันตรงนี้นะครับ นี่คือรุ่น 90 ปี จะมีเลข 90 ด้านหลังของพระปิดตาของท่าน นี่คือรุ่นพิเศษ อักขระเลขยันต์ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่มีตัวเลขเขียนหรือบอกอายุของท่านเอาไว้ แต่ถ้าเป็นพระปิดตารุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกับพระสายรุ้งรุ่นอื่น รุ่นที่ทำขึ้นมาแต่ท่านได้มรณภาพไปก่อนเมื่อปี 2542 อายุท่านได้ 94 ปี